เร็วแล้ว
เราวางไว้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวหกข้างล่างเถอะ
เออ เอาไว้ตรงนี้กันเดี๋ยวมากินตรงนี้กันตรงนี้กล้องจะได้เห็นด้วย สวัสดีครับพี่ชาย เอาไว้ตรงไหน
เอออย่างนั้นแหละใส่ชุดนอนด้วยเรา
เออส่วนแล้วดูฉันดิ
กางเกงในเหมือนสีเหมือนพระมากเลย
ใช่ไม่ใช่กางเกงในก็เกงปกติเนี่ยสีส้ม ไปกินกัน
ทำตรงนี้ไม่ได้อะ ต้องมาตรงนี้เออ แต่จะวิ่งผ่านโผล่แต่ตอนนั้นไม่ได้
เออ
เราว่าเราก็ ถือวิ่งแม่งเลย
นึกดี มันงหนึ่ง
ที่เดิมไปที่เดิม ที่เดิมมุมเดิม
มุมเดิม ที่เดิม ที่เดิมเพิ่มเติมคือขยับมาทางนี้นิดนึง
กางเกงฉันจะหลุดแล้วเนี่ย กางเกงหลวมเกินไป
ทำไมฉันออกกล้องคนเดียว ทำไมฉันออกกล้องคนเดียว เอาโทรศัพท์มาอัดคลิป
มันไม่เคยฟังอ่ะ
จะเข้ากล่องไหมเนี่ย
อันนี้กินต่อหนึ่งทุ่มไปแล้ว
ขึ้นมาหน่อยสินาย
ขอกินให้หมดก่อนได้ไหม กินยังไงให้พิสดาร เหมือนเล่นสไลเดอร์ยังไงก็ไม่รู้ กินยังไงให้ไม่ได้เห็นกล้อง ไม่บังกล้อง
ต้องเป็นไร โอ๊ย
เห็นแล้วไม่แอบกินน้ำอะ เห็นคนที่กินน้ำข้างหลังไหมฮะ
ไป เขาเห็นดิฉันติดกล้องเยอะ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อยากคิวใส่หน้ากล้องไปหนึ่งที
ฉันว่ามันน่าจะหมดแล้วนะ
ใช่ ทำไปล้างมือก่อนแต่คลิปยังไม่ปิดเด้อ อย่าปิดคลิปเด็ดขาดและก็อย่าทำให้จอมันดับด้วย
ถ้าจอดับเมื่อไหร่นะ
มาแล้วครับพี่ชาย
อาตานายฉันไปล้างมือก่อน
เตียงจะพัง
กล้องมันไม่เห็นเลยนะ
เนี่ยเห็นเข่าอยู่ ไม่เห็นได้ไงเห็นเข่าเลย
เราจะปิดคลิปกันไหมในวันนี้
นั่นสิ
โชว์ผลงานหน่อย โชว์ผลงานหน่อย
เอา จะเอาไปทำอะไรไม่เอา
โชว์ผลงาน
ไม่เอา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 
โชว์ผลงานหน่อย ไม่มันมองไม่เห็นอ่ะเอาเห็นเดี๋ยว
พอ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 กลับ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  นี่ ภาพปีหน้าต่างแบบเกมพับแบบเกมวอร์โซน
มันต้องท่ากระโดดลงไม่ใช่เหรอ
อะไรอะ
ท่ากระโดดลง
เอาก็ปีหน้าต่างไง
เอาพี่ก็จางเหรอ
ไม่ใช่กระโดดลบเว้ย ลบหน่อย
กลางลม
กลางร่มเลย
ไปทุกคนเตรียมตัวเจ๊กลับบ้านใช่ไหมวันนี้
โอ้
มันมีปิดมันทำยังไงอะ เนี่ยดำๆอะ
ปิดคลิปหน่อยสิ
ไม่ใช่เนี่ย
ปิด
ก็มันงัดหลอดลงไม่ได้ มันติดน้ำแข็ง